สุขสบายดีสบายดี FC ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มซองป้าเม้า สำบายดียามสวยๆ ผู้ อีลอยเฮ็ดหยังอ่ะนะ
สบายดีพี่น้อง
เอาขนมเกลือแมวเฮ็ดไปตีทั้งคนกินทั้งแมวกิน บ่แล้วมันสิลักแกะกินขนมอีลอยตัวขายน่ะลูก เอาไปฝึกมันกัดหมดแล้วลูกเอ๋ย ขอทักทายสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศเด้อสวัสดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทยเด้อ อีหละระวังเล็กเกาะสละอีเจ้าเด้อ น้องบอสเด้อลูก น้องบอสอยู่กับป้าป้า ไผมัดผมให้หละขึ้นอาหักแท้
ไอ้บูมไอ้บูมไอ้บูม
ไอ้บูมบ่ ป้าเมามาย่ำสวยๆนี่มาฝาก แต่ว่าป้าเมามาห่อยไว้แล้วล่ะ มาฝากอันเสื้อเนาะเพิ่นเอามาแก้ แอลตรงให้เป็นแอลโก่งเนาะแอลโค้งเป็นตัวยูหั่นนะ แล้วก็ ซ่อมกระเป๋า ซ่อมกระเป๋าสิบแตกก็เลยเอาสิบท่ามเข้าไปใหม่เนาะ กะของซ่อมก็สิให้งามมันก็บ่งามแล้วเนาะแต่ว่ามันก็ใส่ได้ ถ้ากระเป๋าอันที่อันเพิ่นมักเพิ่นก็เอาท่ามกระท่ามว่าซั่น เบิ่งลูกเบิ่งหลานสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็สิเมื่อละบัดนี้ป้าเมาก็มีเวียกมีงาน บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย น้องบอสคนหูเด้ น้องบอสสายย่อเด้ สายย่ออยู่กับป้าป้าเขาค้างไว้อยู่ในพี่น้อง บ่ไปเปิดได้ดื้อแห้ง โผอีหลามันงับประตูไว้ โผเพิ่นเอิ้นบ้าบ้าเพิ่นว่า อยู่ในพุ่น เพิ่นอยู่กับป้าป้าเพิ่น โอ้อันแม่เอาพ่อยให้อันพี่น้องละบ่แน่บ่ท่านเอาให้นะคะ ไม้กวาดนะบ่ท่านเอาให้อัน กลายไปปากซองจังเอาไปเนาะ มีการหนึ่ง ว่าสิให้เบาแพงเบาแพงว่ะ ให้เอาลงไปวัด เดี๋ยวป้าเมาสิเอาลงไปดอกเพิ่นว่าป้าเมาเอาลงไปวัดโลดว่าซะไปถวายวัด ไปถวายให้วัดเนาะไว้กวาดไว้หยังแถว กุฏิวิหารหั่นแหละเนาะ ก็ดีคือกันเนาะสิได้ทำบุญนำ แบ่งให้คนนำแล้วก็ทำบุญนำมีหมากสดๆพี่น้องฮะก็ลงจากต้นเนาะ มีหมากสดๆผู้ใดอยาก จะได้ไปเคี่ยวเนาะก็ อยู่ห้านสาวแพงเด้อบ้านนาโมงเนาะ ห้านสาวแพงบ้านนาโมงเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขต เพิ่นมีหมาก หมากเต็มหมากงาม มีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนาะ กูได้จะเขี่ยวเนาะบ้านไก่บ้านไก่ มาแวะ มาไว้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อมาซ่านี่เบิดได้นี่ <laughs> ของดีมีหน่อยได้นี่ของผู้เฒ่านี่ พี่น้องบ้านไก่เฮือนเคียงเฮาทางบ้านน้ำมงสีสว่างนะบ่อ นะหอยปังเนาะน้องสโนก็ว่าไปเนาะ หรือว่าอยู่นาจานก็ดีเนาะ น้ำลายแตกกระเซินสีเขียว สะออนหมากมันบักใหญ่บักใหญ่ เอาเบิ่งส้มสำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเมากับสิเมื่อเสียก่อน
ถ่ายแล้วได้น้องปลา
อ่ะมาเฮือนเนาะพี่น้อง
เอาสบายดีพี่น้อง
มาเฮือนเลย ป้าเพิ่นมาแหว่เล่นนำ
มาแหว่ถึงไปจอบคนโซ่ลุงใหญ่เพิ่นโซ่พี่น้อง
ไปจอบคนโซ่ว่าซั่น ผู้ได้ลี่ทั้งหลังนะ
น้องมอด
ผู้ได้เอ
ส่บายดีลูกหลานสบายดีกล้องป้าเมาอันนี้น้องปลา
ย โอ้ยบ่แม่นเพิ่นอยากอายหัวเปื่อยบ่น่ะ
เพิ่นอันนี้จนมอดไอ้นี่มันสบายของดีแล้วนะฮะ
แม่ใหญ่ท้องกะ
มือเปื่อยพี่น้องเอ้ยเห็ดหน้าแล้วมือเปื่อย
มือป่วย
ของลูกผู้นี้
มือป่วย
มือป่วยแล้วเห็ดหน้าแล้วก็เป็นแนวนี้
คนบ่ได้ป่วยได้พี่น้องมือป่วยเมื่อหาปะ
คนบ่ได้ป่วย จะเป็นโรคฝีสังพี่น้อง
ไผก็อยากเป็นผิวหนังเด้อ
เป็นเบิดนี่เบื้องนี่ก็เป็นนี่ฮะก็โยมแน่นี่
นี่ ฮะเป็นบ่ อันนี้แห้งเขาแล้ว
อันนี้แห้งแน่ฮะใส่ยา
แห้ง
ล้านก็เป็นหัวเปื่อยพี่น้องสบายดีพี่น้องแน่แน่ให้แน่ที่แม่ป้ามาเบิ่งแน่ลูกอันนี้
แน่ใส่ลูกใส่ เบิ่งลูกเบิ่ง เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งก่อน เออเอายาเหล่ใส่แน่แห้งเขาเลยเด้สีเศร้าเลยใส่ลูกใส่เพิ่นหิวข้าวเลย
ล้านกับหัวเปื่อยเอา อากาแห้งสบายดีป้าลุงแน่ลูก ให้ดีๆเป็น
เอาทักทายก่อน
ทักทายเพิ่นก็ลูก
ทักทายสบายดีก่อนพ่อตู้แม่ตู้เพิ่นเบิ่งได้ลูกเอ้ยอายอุ้ยอาย
สบายดีป้าลุงก่อนลูกหล่ะโอ้ยมันเก่งแน่ พอตู้มาตู้เพิ่นสิทัก อันนั้นมาให้ได้ห่ะ
สบายดีพี่น้อง
ป้าลุงนะพ่อใหญ่
น่ะ บักหำสบายดีงามเด
สบายดีพ่อใหญ่ดูลูกสบายดีพ่อใหญ่
้ เบิ่งจังมือว่างๆ
ดี
สิพัดหมี่สุกิน
นั่นป้าเมาสิพัดหมี่สู่กิน
ว่างๆก่อนแม่ยังเมื่อยแต่แถวหากระดำหน้าแล้วเฮ้ย
ว่างๆก่อนป้าเมา หากระดำหน้าแล้วป้าเมาว่ะ
ป้าเมาก็เมื่อยเฮ้ย
ป้าเมายังเมื่อยป้าเมาว่าสิพัดหมี่ให้กิน
ป้าเมาเมื่อยแห้ง สิกินอยู่พัดหมี่
โดยสันลูก
พัดหมี่หนึ่งลูกศิเนาะบักหำ
โดยสัน
จักมือก่อนเด้อจักมือก่อนเช้ามีแห้งก่อนเด้อ
โดย
โอ้ยให้อีแม่ตัดให้เนี่ยเด้อเล็บเจ้าน่ะ เบิ่งหาลูก
โดยมันติลูกบอกนะไหม
แต่เก่าคือว่าหมากเกี้ยงเอาแท้ๆบ่
มือกับเปื่อย
<laughs>
เป็นมือกับยาวที่มันมาตัดแล้ววานนี่อันนี้ยังไม่ได้ตัด
หากระดำหน้าแล้วบ่ท่านอนามัยบ่
หากระดำหน้าแล้วยังไม่ได้อนามัยแต่มือใหญ่ๆนี่ก็มาเป็นเปื่อยแล้วก็ทูก็บ่ได้
คอยเด้อัน เวลาลงอันดำหน้าน่ะเขาให้ทาสีเล็บไว้เล็บมันจึงบ่เหลือง
เขาเจ้าว่าถ้าสิไว้กับบ่แพ้หัวเล็บเขาเจ้าว่า
แมน แมน
มันโอบไว้มันหนา
บัดบ่ได้ทาเฮาหักล่างมะกรูดคู่มือคู่มือ มีมะกรูดล่าง ป้าเพิ่นมาแหว่ไปจอบคนป่วย อันคนที่ป่วยนะพ่อของอัน ลุงพามนั่นแหละพี่น้อง ป้าเมาก็สิพาไปเบิ่งอยู่ดอกเนาะพาพี่น้อง FC ไปเยี่ยมยามเพิ่นป่วยแห้ง
มันเป็นเมื่อย
เป็นเมื่อยว่าซั่นอยากกินน้ำมะพร้าวอะไรใจดีเพิ่นไปหาเกาะ มะพร้าวไปหายวังใดนี่ ป้าเมาก็บ่ทันไปจอบจักเถื่อไปกายมากาย
สบายดีไอเคดูสบายดีไอเคดู สบายดีดู
เอาเบิ่งเจ้าหวานไอ้เคเบิ่ง
ไอเคเบิ่งบ่จัก
เอาสบายดีอ้ายดู
สบายดีไอเค ขอเงินกินขนมแนวนี่เว้าอ้ายดูหั่น
ว่ามึงดูว่าน้ำอ้ายมึงดู
อ้ายดู เว้าน้ำอ้ายดูหั่น ไอเค
เจ้าว่าอ้ายใจดีให้บ่จ้า
มันจะว่าอ้ายใจดีผาเงินใหม่ซื้อขนมบ่จักอ้ายกะขายสบายดีไอเคดูลูกสบายดีไอเคดู
อ้ายกะไข่อ้ายกะไข่บ่ได้ฮอดเงินเดือนนี่ สบายดีอ้ายด้วยลูก
สบายดีอ้ายดูลูกสบายดีไอเคดูไอเคสิผาเงินมาให้บ่จัก
<laughs>
ไปไว้สบายดีไอเคจ้ะขอเงินซื้อขนมแน่หิวแล้วจ้ะ คันขี้มินนะเว้าได้ขี้มินนะ
เอ อ
เว้าแล้วนะ
เพิ่นบ่เว้าอันนี้ผู้นั้นเว้าแล้วเนาะ
อายผู้นั้นโอ้ยบอกยังได้เบิดเว้ายังได้เบิด
เอาเบิ่งส้มสำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
เอาสบายด
พี่น้อีงสบายดีลูกสบายดี
กับสบายดีอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ ป้าทองเพิ่นเมื่อแล้วเนาะอุ้ยภาพสีมืดๆแน่ <laughs> อยู่ในโกนพี่น้องอยู่ในโกน ป้าเมาอุ่นต้มซีนแล้วก็มีซีนจานหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปสู่เอื้อยกิน เดี๋ยวไปสู่ปลาดำกินเนาะอาหารแซ่บ อาหารแซ่บกินหอดปลาดำ ซีนกับปลาดอกจานหนึ่งเนาะเผื่อไปใส่ อันนี้ก็มาพี่เอาไว้ เดี๋ยวไปใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วใส่หอมอยู่เฮือนปลาดำเพราะว่าปลาดำมีสวนหอมอยู่ <coughs> หิวข้าวแล้วเนาะ หิวข้าวแล้ววันนี้เฮากะสิกะเกียมลงไปเลย หม้อต้มสดน้ำเนาะ อันนี้ก็เป็นเนื้อ สดๆ ปลาดำ อยู่ห่านแม่น้องอาเต้นี่
โอ้ยมาตลอดน้ำหน้า
เอาห้าก็ขึ้นบ่เฮ้ย
ขึ้นตลอดน้ำหน้าแล้วก็เลยมาห่านแม่อาเต้ มาใส่ขานยาขากระปู
เอาทักทายสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ถานี่เด้อเฮ้ยเอาหิวถานี่
เออ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเจ้าของห่านขายเฟอ ขายดีบ่
ไปถามเพิ่นดู ขายดีอยู่บ่
ไปเบิ่งเจ้าของห้านเนาะพี่น้องว่าขายดีบ่มาคือนั่งกินเห็ดเอิ่มเตื้อม <laughs> ขายให้แต่เจ้าของบ่เนาะหรือจังใด ป้าทั้งหลุมคือบ่ปลอดภัยแท้เป็นพวงอยู่
สบายดีนะแม่ สบายดีพี่น้องป้อนข้าวอาเต้
สบายดีเจ้าของห้าน
สบายดีด้วยล่ะ สบายดีนะแม่บอกหามคนเก่งอ่ะนะงาน
ป้า
เก่งเลย แม่ไว้
เจ้าของห้านกินยังมื้อนี่
บอกมันกินโจ๊ก
บ่ได้สั่งเฟอรัวๆบ่
หากระออกจากห้องแอร์
ป้า
ออกมาละหิวกินโจ๊ก <laughs>
ทักทายสบายดีป้าลุงดูลูก ป้าลุงเบิ่งได้นี่
สบายดีนะแม่บอกหาม
ป้าลิงเบิ่งน้องอาเตะเนี่ย
สบายดีอ่ะ
เบิ่งป้าลุงเพิ่นเบิ่งฮะ โอ้ยอาเตะกินคือเป็นตาแสบแท้ว่าซั่น
เอาเห็ดดีๆเห็ดดีๆอย่าบอกเนี่ยสบายดีเลย
สบายดีดูลูก FC บังฮัมเบิ่งได้นี่ สบายดีดู
สวัสดีป่าลุง
น่ามี FC น้องอาเตะนำ มาขักเจ้าของห้านนี่เด้กินจะมาขักแท้ว่าซั่น
กินผักอะไรนี่แหละโห
เจ้าของห้านบ่ได้สอบ่
บอกไงบอกปลาลูกไงบ่สะ
บ่ ได้สอบ่ลูก
บ่ได้ซอสะ
บอ
โอ้ย เพิ่นเอิ้นป้าดำกับแม่บ่
แม่
โอ้ยเอิ้นป้าลุงกินน้ำซะ
บอกไหม
กินน้ำเตะเด้อ
กินโจ๊กน้ำเตะเด้อปลาลุงสะ
ไม่กิน
วิว่าในนั่นกว่าลูก
คุณละอันยังเลย
ผู้เฮ็ด
เอา
ให้ก็เป็นตาเฮ็ดแล้วเนาะกินอิหยังก็บ่ยัง
กินจนว่านะบ่
กินอิหยังก็บ่เหลือ ใส่เบิ่งเกี่ยงล่ะบ่
เกี่ยงแล้วเกี่ยงแล้ว
น้ำลายแตกเด้ ใช้หิวเข่าเลยแหละอันนี้ก็ คันเป็นน้ำหยกถ้วยนะคะพี่น้อง นี่มันแห้งหยกบ่ได้ อย่าบอกนะสิหยกเอง เลียถ้วย
จะเห็ดได้ถั่วตกแตกบ่ได้กินอีกนะ
โอ้ย
เอาอีกนะ
ไปเอาป้าไว้
ยังบ่อิ่ม
ป้าดำเมื่อกับป้าเมามาบ่
ยังบ่อิ่ม
เอาให้มันอีกแน่ป้า
ยายเขียวเอาให้อีกแน่บ่อิ่ม
สบายดีพี่น้องดีไม่แห้งพี่น้องเอ้ย ร้านไส้บ่อิ่มบ่
นั่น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 
ป้า
นั่นนั่น
เบิ่งได้ทางหลุมได้ลูกทางหลุมได้
ทั้งลุ่มได้ลูกเป็นพวงออกมาได้อ้าว
โอ้
โอ้ยนั่นก็เป็น ฮะ
นั่นแหละ
โอ้นั่นน่ะบ่
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดแบบสั้นอย่าดื้อลูกอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อพะโล้อะไรแห่งพะโล้แหละ
แห้งพะโล้บ่ ประดำถาหึงแล้วเนาะ
อืม
เอาสิเมื่อก็เด้อพี่น้องเด้อ
สิพากันเมื่อน้ำกันบ่ได้เนี่ย
แม่น
นะ
สิเมื่อเฮือนประดำ
โตมันซะฉะนั้นน่ะ
มาแต่บ้านไปแล้วมาเห็นเพิ่นกินอยู่
น้าสาวอย่าเขามายิบอันน่ะอยู่เสือขาว
เขาเมื่อให้
เขาก็จะสินแม่จะไปแทงยิบ
พา
เสือขาวจะมือซะก่อน
ไปเบิ่งเจ้าของห้านว่ากินแซ่บกินนัวเอาแต่
ให้อัน บุ้มอยู่ซะก่อนจังมือ
มื้อได้เชียน่ะจังเมื่อ
มีว่างซะก่อน
<coughs> หักทางกับพ่อเที่ยวได้มันพ้นตกแห้งแล้วมัน
เพิ่งบ่ได้สิไปเฮือนดีนะมื้ออื่นผมบ่
มื้ออื่นพอแล้วสิไป
หากซุมโตท่านได้ไปจะเสือบ่
ถ้าไปมื้ออื่นโลดมันหลายเวียกหลายงาน
แม่นหลายเวียกนะไปกันยากเวียกนะทาง
คันยามแล้งสว่าอยู่อันนี้พาจะเอียงอย่า
เป้ายังเป้าเขาอีกบ่นะ
ว่าสิไปเลาะน้ำหน้าก็เลยบ่ทันฮอดเฮาหน้าซ้ำลบเมื่ออีก
มื้ออื่นยังไปเฮือนดีกันนะ
เฝ้ากันพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าอยากมาเอาเสือเอาธงลบเมื่อยิบให้เขาอีก เลยบ่ฮอดหน้า
สาวไปยิบเสือขาวกับไปสิทองคำ
<laughs> อันเวียกหลาย
แม่นเลย
เวียกหลายเพิ่นผู้เดียว
เห็ดต้นใหญ่ๆหั่นน่ะสาวเด้อ เห็ดตะลั่วบักใหญ่ๆเลย
ใส่สบายสบายเนาะ
สิเอาโหมดของคืออีนางนะไม้นางสื่อนะปานกาย
เอามาให้เบิ่งหมดได้
มันเป็นโหมดมันมีสองมันมีอมมันก็บ่ได้อมแห้งเลยนางอมบ่ ก็ว่าเติงก็บ่เติงนะ ข้อมูลแล้วมันก็มี กีบหนึ่งใหญ่ๆทั้งหลุมนี่นะมันก็จะมีงามได้
เอามาให้เบิ่งเอามาให้เบิ่ง
มันเบิ่งฮะ
เอาปลาดำถาอยู่ทางเมื่อก่อนเจ้าของห่านไปแล้วบ่อิ่ม
ไปทางไหนเนี่ยลูก
โจกอีกแล้ว
เอาจกทางไหนนะ
ฮะ เห็นได้เอาลูก ยังบ่อิ่มติ
มาเบิ่งดู
เห็นหยัง
มันก็อยู่เก็ตตะพุเลยมาพวก
ป้า
จะสละจะสละ
เบิ่งพี่น้อง มึงดูความสลาดผู้ยูแก๊สมาบักไก่นั่น
เก็ตน้ำปลามาขึ้นง่อยพี่น้องเอ้ย
ยูแก๊สน้ำปลามาง่อยเอา
ทำแกได้บ่ทำลูก
บ่อิ่มบ่ลูก
เอามาลูกแกได้บ่ลูก
บ่อิ่มบ่กล่องเดียวน่ะ
เราอิ่มบ่ลูกล่ะ อ่ะไปไปลูกไป โอ้ยแกน้ำปลาแตกแต่สิขาดเนาะ
จักแต่สิคักยังวะ
เห็ดแล้วอยู่ไปแม่ลูกอยู่ไปเมียนบักหลาเมียนนะใส่เห็ดมึงดูเอาเห็ดมึงดู
เฮ็ดให้เบิ่งดูลูกเฮ็ดได้จังเอาไปได้
มาแม่ มามาแม่ถือนี่
แม่บุ้มบ่ได้ยู่ได้แม่บุ้ม
เอาเอามาลูกเห็ดได้ไหน อยู่เอาลูกหลาแล้วนะอยู่เอา มาทำได้จะมาได้ใช่นะ
หางเห็นได้สลูก
อยู่เอาลูกบ่โอ้ย อ่ะอยู่อยู่
ยู่บ่ลูกยู่ยู่
ห้ามอยู่ไปจะบ่
โอ้เห็ดนั่นน่ะบ่ ป้า
อ่ะอยู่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  สุกแห้งๆ
เอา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 
โอ้ มุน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 
โอ
มาเห็ดไปสิ้บ่ลูกบ่เห็ดไปสิบ่มาบ่
ทันทีไว้แท้หากับเขามาซะ โอ้ยู่ไปอันน่ะโลด ยู่ไปห้องคือโลด
มีปุ๊กน้ำปลา
โอ้
มาก็ว่าง้อจับจ่าย แค่นี้
จะเหมือนสะ เอาไปเอาไปโจ๊กก็ได้
บางลาสิเมื่อป้าบ่
คลิปนี้กับป้าเมาสิขอจบเพียงสำนี้ก่อนเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
บ่ ไปเมื่อต้มน้ำป้าไป เอาส่งซะก่อนจิมาลูกมาส่งก่อนค่ะไปลูกนะ
อ้าวได้สีสอนกันเบิดบ่ได้เบิดนะ
หนูก็คิด
ย่างเอา
ข้างหน้าแต่ว่า
ขี่บ่ได้ได้โหลดป้าน่ะโศกมันอันนั้น
เอาย่างเอาลูก
กิน
อ่ะ
ดันอย่าเอาลานเมื่อนั้นนะ
อ่ะลูก
ดัน บ่เอาเมื่อบ่เมื่อไม่บุ้มเอาไปชงอยู่พี่รถ
นี่
รถคืออยากตายนี่
กับป้าดำย่างเอาเท่านั้นแล้ว
ผู้โบไปส่งน้ำแม่ข้าผู้ลูก
ผู้ใหญ่นะ อยากเมื่อขนาดอยากเมื่อกันแล้วแล้ว
บ่เมื่อบ่เมื่อรถคืออยากตายนี่
บ่เมื่อกันอย่างเนาะ
เดี๋ยวแม่ดำลงมาอีก
แล้วกันนะเอาเกิบลูกเกิบเอาเกิบลูกไว้คันไปกันแล้ว
โอ้ย บ่แล้วติอันนี้
บ่แล้วก็มันเดี๋ยวไปจะไม่ได้ไปลำปาง
ก็เก็บตัวเลย
ผู้เกิบลูกอยู่ผู้ ไป
เบิร์นเอ้ย
ขาเด้อป้าเมา
ฮะ
หาเด้อป่ะ
ขาเด้อ
โอ้ยตำ
เอาผ้าอ้อมน้ำ
เออ หาเด้อป่ะมาคันได้มืออยากเมื่อแล้ว
โอ้ยบ่แล้วบ่ทั่วติ เบิร์นเอ้ย
เก็บเด้
เกิบได้เบิร์น
มือเดียว
หาเกิบให้แน่สิเมื่อน้ำปลาดำแล้ว
ตายแหละฉันมันมีแห้งไปก่อนกัน
ป้าเมาสิขอปิดคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะพอกันคลิปหน้าเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆสำบายดีสำบายดี
ร้านเด้อ